ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FFGAMERTH นั่นเองครับอยู่ผมฟอร์ดเอง นะวันนี้ก็มาอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของผมนั่นเองขอเก็บหน้าท็อปนะก็โอเคนะครับวันนี้ก็จะมา สอนใหม่นะครับสอนวิธีทำให้คอมเร็วนั่นเองนะครับ นะ ก็ ครั้งที่แล้วที่สอนไปมันดูแบบ ไม่ใช่อ่ะผม ผิดไปเยอะผิดพลาดไปเยอะนะครับแล้วก็ พูดผิดไปเยอะนั่นเองนะครับก็คือแบบ พูดไม่ได้อะไรครับ โอเคนะครับก็วิธีนี้ก็ตามเดิมครับ อย่ากรเองนะครับ โอเค เขียนไปฮะโอเคเนี่ยคลิกขวา Property ไปนะครับเปิดมาก็หน้านี้อ่ะ ก็ เบรกกันที่หน้านี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับพวกที่ดูสเปคไม่เป็นนะครับว่าสเปคของเราเท่าไหร่นะครับ ซื้อคอมมานะฮะดูสเปคไม่เป็นนะครับ ก็เราก็อยากรู้ Windows เราดูก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับดูเป็นแต่ไม่รู้ว่าของเราเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ โอเค อย่างแรกที่เราต้องดูเลยก็คือเปิดหน้าเต็มจอเลยมันจะเขียนว่า Windows Edition นะครับ แล้วก็ดูเลยว่า Windows เนี่ยมันจะเขียนอยู่ของผมก็ Windows 10 Pro นะครับ คอนี่ประมาณว่า CPU นั่นเองนะครับของผม AMD Athlon มั้งครับ Athlon ผมก็ไม่แข็งภาษาอังกฤษนะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยในที่นี้ด้วย นะครับ3ข้อ นะครับ แล้วก็มาดูที่ เราจะดูแรมดูยังไงนะครับมาดูที่ อัน2ครับมันจะเขียนว่า อะไรไม่รู้ครับ Memory วงเล็บแรมนะฮะผมก็4 กิกนะครับ โอเคมาดูที่เราอยากดูว่า Windows เรากี่บิตมาดูที่ System Type นั่นเองครับ64 บิตนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ พอจบหน้านี้ไปแล้ว เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับมันจะเขียนว่า Advanced System Setting นะ กดเข้าไป ก็พับออกไปเลยก็ได้นะ เนี่ยมันจะขึ้นว่า System Property มั้งนะ ขออภัยด้วยครับไม่เก่งจริงนะครับผมโอเค มาหน้านี้แล้ว ให้มาดูที่ช่องแรกนะครับให้กด Setting นะ มาหน้านี้มันจะเขียนว่า Performance หรือ Performance Option นะ คนแรกก็จะติ๊กอันนี้ Let Windows อะไรสักอย่างอันแรกเป็น Windows ที่ปฏิบัติการให้ Windows มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แต่เราอยากให้เล่นเกมแบบเต็มประสิทธิภาพนะ เนี่ย ไอ้สำหรับพวกที่มือใหม่นะ ก็ไล่ติ๊กออกมาทีละอันนะ ทีนี้ผม ระดับมือโปรอะไรนะ มันไม่ใช่ครับ เรามาติ๊กที่ adjust for best performance นะมันก็จะออกหมดเลย นะครับ เรายิ่งติ๊กน้อย ก็ยิ่งลื่นนะครับของผมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะติ๊กแค่นี้ครับ ใครติ๊กตามผมก็ติ๊กนะผมติ๊กแค่นี้นะครับ โอเค ติ๊กแค่นี้ตัดไป เสร็จปั๊บก็ออกเลยครับ ออกเลย นะ แล้วก็ ปิดไปนะครับโอเค ทีนี้พอเราปิดอันนั้นเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนนี้เราจะมาลบไฟล์ขยะกันนั่นเองโอเค มาลบไฟล์ขยะนะครับให้พิมพ์ตามนี้เลย disk นี่นะฮะพิมพ์นี่เลยกดคลิกไป นะครับให้ลบ ให้เลือกไดนะให้เลือกได C กดโอเค รอครับ ปืด เด้งมาจะขึ้นแบบนี้ กดติ๊กทุกช่องครับ ติ๊กให้หมดนะฮะมีช่องไหนให้ติ๊กนะครับก็ดูนี่ว่า เท่าไหร่นะครับมันจะเป็นไฟล์ขยะนั่นเองกดโอเค delete ไฟล์ไป นะครับรอ ทีนี้ ก็รออีก หลังจากมันโหลดเสร็จนะครับให้มาที่ช่องอีก ให้พิมพ์ %temp % นะครับเพื่อทำการลบขยะนั่นเอง delete ไป นะครับ อันนี้ลบไปให้หมด skip ไปอันไหนที่ลบไม่ได้ก็ skip ไปครับ นะ อันไหนไม่ได้ก็ skip ไปโอเค นะครับ หลังจากลบเสร็จแล้วก็ไปลบที่ตัวขยะอีกทีนึงนะฮะ รู้ๆกันอยู่นะว่าลบกันยังไงนะครับ โอเคทีนี้จะมาทำการ ปิดนะครับปิดพวกไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปิดพวกแบบต่างๆพวก IDM Garena Skype อะไรพวกนี้ครับเวลาเปิดคอมแล้วมันจะช้านะครับทำการปิดนะฮะให้พิมพ์ตามนี้เลย MSCONFIG นะมันก็จะขึ้น System Configuration มั้งนะ ขออภัยครับกดเข้าไป นะครับผม แล้วก็รอนะครับ ขึ้นหน้าตาดังนี้มาให้มาที่หัวข้อ Service นะ มาที่หัวข้อ Service ให้ติ๊ก ตัวนี้เลย และให้เลือกปิด นะครับ ให้เลือกปิดเลยครับผม ของเรามีอะไรบ้าง ให้เลือกปิดนะครับ โอเค พอปิดเสร็จปั๊บ ให้มาที่ Boot นะครับ และให้กด Advanced Option นะครับ อันนี้นะครับ พอขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้มันเขียนว่า Boot Advanced Option นะครับ อันนี้ก็คือ Number of ก็คือ ว่า CPU ของเรา มีกี่ตัวนะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีข้อกี่ตัวนะ ประมาณว่ามีคอกี่ตัว ของผมมี 3 คออะ ติ๊กติ๊กคอ ติ๊กอันนี้ อันนี้ก็จะเป็น maximum memory นะครับ ก็คือความหมายของ RAM นะครับ ติ๊กอย่างนี้ปั๊บ แล้วกดนี่นะครับ แล้วกดโอเคไปนะครับ โอเค อย่างนี้ แล้วกด apply โอเคไป ทีนี้มันจะขึ้นหน้าต่างให้ restart เรากด re อย่าเพิ่งกด re นะครับ กดออกไป นะครับ แล้วก็ เปิด อันนี้มานะครับ ให้ตามมานี่เลย กดที่ไดซี Windows เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับ มันเขียนว่า อะไรสักอย่างนะครับ กดคลิกเข้าไปแล้วมันจะเด้งอย่างนี้ ให้กด อันนี้ไป แล้วกดคลิก แล้วกด Ctrl A แล้วกด Delete นะครับ อันไหนไม่ได้ก็ skip ไป นะครับ ก็คือลบไฟล์ขยะนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็ ลื่นครับ ถ้าไม่ลื่นอีกก็มาที่ หัวข้อนี้เลย ให้พิมพ์ตามนี้เลย Service นั่นเองครับ กดเข้าไป นะครับ มาหัวข้อ Service ปุ๊บ ให้เลื่อนลงมาล่างสุดครับ อ่ะ อย่างแรกให้ปิดก็คือ Windows Search นะครับ คลิกขวา Property Disable Stop Apply โอเค ไอ้พวกที่ใช้ Windows เถื่อนนะครับ พวกที่ใช้ crack นะ ให้ทำการปิด Windows Update ครับ คลิกขวา Property Disable Stop โอเค ปิด นะครับ ดูดเน็ต ดูดเน็ตก็ Windows Firewall คลิกขวา Property ครับผม Disable Option เอ้ย Stop กดโอเคไป นะครับ ขึ้นไป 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 Superfetch คลิกขวา Property Disable Stop โอเค Restart เครื่องครับ เท่านี้นะครับ เครื่องของคุณก็จะเร็วเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผม หรือว่าไม่พอใจอีกก็มาที่ Search ครับผม ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ มาหน้าต่าง ผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยครับ มาที่นี้ System and Security อ่ะ กดเข้าไป ให้มาที่หัวข้อ power option นะครับ สำหรับคนที่จะมีอยู่แค่ 1 2 ครับ ชื่อจะมีอยู่แค่นี้ สำหรับคนที่ยังไม่ติ๊กนะครับ ให้กด หัวข้อนี้ปุ๊บ แล้วมันจะเจอ High Performance นะครับ ให้ติ๊กไปแล้วกด Change Plan Setting แล้วปรับ Never ให้หมด แล้วมา Change Advanced Power Setting เข้าไป นะครับ ให้เลือก Hard Disk ให้เต็ม ปรับให้เต็ม100ครับ แล้วลงมาให้กดนี่ครับ แล้ว Minimum ปรับให้เต็ม100ครับ ปรับตามผมเลยนะครับ โอเค ปรับเต็ม100ก็กดโอเค ปิดไป เท่านั้นครับทำการรีเครื่องครับผม เท่านี้ครับ เครื่องของคุณก็จะเร็วตาเต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็สุดของเครื่องแล้วแหละนะครับ ที่ให้ปรับแบบนี้ ก็หมดแล้วครับเครื่อง โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามและแชร์ผมด้วย อะไรที่ไม่ดีก็สอนนะครับผมว่าผมผิดตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ เรื่องภาษาอังกฤษนี่ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้อง กราบขออภัยนะตรงนี้ด้วย นะครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบายครับ